สวัสดีครับทุกคน นี่ครับ โอ้โห น้ำเต็มเลย ดีนะมันไม่จม มันเป็นดินสมองเลยอะทุกคน นี่แกจะเอาย้ายทางมาตรงนี้ครับ แล้วก็เอาทางตัวเนี้ยเคลียร์มาขยายพื้นที่ เดี๋ยวค่อยเอารถไถมาปรับอีกทีครับ วันนี้ก็ซัดไป 8 ชั่วโมง ทั้งวันครับ เพราะว่าคลองพื้นที่คลองเขากินแนวแกมาเยอะเนาะ เนี่ยพื้นที่ของแกอยู่ตรงเนี้ย ตอนแรกมันเป็นคลองมาถึงเนี่ย โอ้ว้าตอนแรกมันเป็นคลองมาถึงนี่ปุ๊บ แล้วก็แกก็จะเอาพื้นที่แกกลับคืนมาครับ แกก็เลยปิดคลองให้แคบลง เพราะปกติแล้วแนวคลองมันจะไม่ใหญ่ขนาดนี้ครับ แกก็เลยยอมจ้างแมคโครมาปิดคลองเลยครับ แล้วก็ขยายพื้นที่ของแก แล้วเมื่อเช้ามีไอ้ชาวบ้านครับ ร้องเรียนครับว่าลุกล้ำเขตคลองของแก <laughs> ลุกล้ำเขตคลองครับ แกก็เลยอธิบายว่าคลองอ่ะกินที่แกมาเยอะเลยครับ ก็เลยไม่มีปัญหาอะไรกัน แต่ตอนนี้แกเอาพื้นที่ของแกกลับคืนมาได้แล้ว <laughs> ก็แค่เกียร์ไว้ครับ เดี๋ยวรถไถมาปรับเองครับ ถ้าจะปรับให้เนียนเลยนี่น่าจะอีกนานครับ <laughs> น่าจะหลายชั่วโมงเลยแหละ โอ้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 รถไถปรับเอาครับ จะได้ไม่ต้องกินเวลาเยอะ เพราะว่าแกทำอ้อย นี่ก็เย็นแล้วครับ ค่ำแล้ว เสร็จตรงนี้ก็น่าจะพอดี ตรงนี้แมคโครขึ้นเหยียบไม่ได้นะครับ จมนะครับ เดี๋ยวจม ได้แค่เหวี่ยงดินขึ้นมา เห็นไหมดินมันสไลด์อะ แนวแดนแกจะอยู่ประมาณนี้ครับ ที่แกทำถนนไปเนาะ แนวแดนแกก็จะอยู่ประมาณนี้ แต่คลองเขากินที่แกมาเยอะเลยครับ มาถึงทางเนี่ย บางทีก็เห็นใจแกครับ เพราะว่าแกไม่มีพื้นที่ทำไร่ เอาไป เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ